เห็นไหมมันป้ายนั่นน่ะเออมันเราจะถ่ายว่ามันมีถึงวันไหน
จองกฐินวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตุลา
ที่มันมันจะถ่ายรูปไว้อะนะ
ส่วนมีความสามารถถ่ายรูปได้
เออมันมีความ
โอก็ได้
เธอก็มองไม่เห็น
โอเค งั้นขอถ่ายวิดีโอก็ได้นิดนึง โอเค เดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อยหนึ่งสองสามอ่ะจุ๊บอ่า อีกนิดนึงนะคะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะจุ๊บ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งมันกันพลาดหนึ่งสองสามอ่ะจุ๊บ
โอ้ย โอ้
อ่ะ
ยวาสนาเรา วัดนาเมือง
สวยมากเลย ดูส
ตรงนี้เดินิมาตรงจากบ้านไอ้ปิ๊กไม่ไกล เนาะ วนมา
อันนี้วันนี้เราลอดท้องช้างแล้ว
สวยมากเลยเสียดายไม่ได้ลงฝนตก
เราก็รอด
ปกติเพื่อนว่าเปิดให้เขาได้เพิ่นให้เขาโบสถ์พุ่นโบสถ์ลงแม่น้ำพุ่น
อืม โอ้ซ้ำนี่งามแฮง
อ๋อ
สุดยอด
วัดบ้านนาเมือง
เป็นกำแพงเรือบ่นั่น
ใน
โอ้สวยมากเลย
เรือสุวรรณหงส์พุ่นกับ มีหัวพญานาคเด้
โอ้ย
โบสถ์โบสถ์เพิ่นก็มีพระแก้วมรกตในโบสถ์เพิ่นน่ะ
เอาเรามาถ่ายช้างดีกว่าช้างช้างเราจะออก
เราถ่ายต้องถ่ายสูงเราต้องถ่ายด่างมันเหรอ
เราเห็นดากช้าง
เราจะ
โอ
เราต้องถ่าย
เราจะลอดท้องช้างอีกรอบเลยนะคะ
้ย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อุ้ยช้างใหญ่มาก
สวย
โอ้ ต้องถ่ายข้างหน้า
อุ้ยรถจังสีฝนจังสีนี่แม่มันจังแบบขับรถ ใจบ่ฮีเหาะเฮีย